สวัสดีค่ะ ร้านรถไถรถเกี่ยวมือสองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ร้านโหเฮงแทรคเตอร์สุรินทร์ค่ะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตนะคะ ลูกค้าจะมารีวิวให้ลูกค้าได้ดูได้ชมนะคะกับ รถเกี่ยวนะคะ Dc หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ นะคะ คันนี้นะคะจดทะเบียนการใช้งานนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ รถปี หกสาม นะคะ สองพันยี่สิบ นะคะ ลูกค้ามาพร้อมชุดโอน มาพร้อมเอกสารนะคะ มีเล่มเอกสารครบค่ะ คันนี้นะคะการใช้งานเพียง หนึ่งพัน ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ลูกค้าการันตีไมล์แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หนึ่งพัน ชั่วโมงนะคะ การใช้งานน้อยนะคะ ลูกค้ารถปี หกสาม ค่ะ Dc หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูรถได้ค่ะ ร้านนะคะ ชื่อร้านโหเฮงแทรคเตอร์สุรินทร์นะคะ ตั้งอยู่ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเก่านะคะทำเป็นคอสปริงมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้าค่ะ เป็นคอสปริงนะคะ ส่วนไอส่วนออกเกอร์นะคะ ออกเกอร์เดิมค่ะ ลูกค้า ช่วงหน้านะคะ เดิมๆค่ะ มาดูรถก่อนได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย เข้ามาดูรถได้ค่ะ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง หก ค่ะ แอดไลน์มาได้ที่เบอร์โทรนะคะค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ราคานี้นะคะ พร้อมเช็คให้พร้อมใช้งานเลยค่ะ เช็ครถให้พร้อมใช้งานเลย เครื่องเกียร์เดิม สนใจก็เข้ามาดูมาชมก่อนได้นะคะ Dc หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ ค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ก็สามารถโทรสอบถามมาได้ค่ะ หรือเข้ามาดูรถได้นะคะ เครื่องเกียร์เดิมนะคะ ลูกค้ารถปี หกสาม ค่ะ รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ นะคะ รถ หนึ่งพัน ชั่วโมงนะคะ ลูกค้าใช้งานน้อยนะคะ ไมล์แท้รับประกันได้เลยค่ะ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ พร้อมส่งนะคะ ลูกค้าพร้อมส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ สนใจก็เข้ามาดูมาชมก่อนได้ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมค่ะ มาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง หก ค่ะ